ใน ห้า อ้าวหก เจ็ด โอ้ยวิน
วิดีโอนี้เป็นการหากินแบบชาวบ้าน เนื้อหาอาจมีความรุนแรง อายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำ โลกสวยให้เลื่อนผ่านครับ
กลับมายิงปลาเลยครับนี่ วันนี้เอา แบบมาเนี่ยครับ เดี๋ยวพ่อกันนะครับเดี๋ยวดู รอชมผลงานนะครับ พี่น้องเพียบเลยปลา ตัวใหญ่ครับตัวเพียบเลย เดี๋ยวก่อน เห็นไหม ขึ้นเต็มเลย โอ้ยมาครับเต็ม ดำๆนะ ลมแห้งลมแห้ง ลมแรงลมแรงลมแรง ตรงนี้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  ตรงนี้ตรงนี้ มาแล้วครับมาแล้ว ถือว่าน้อยหันหัวให้ นี่เด้ อ้าวเรียบร้อย อ้าวเรียบร้อยครับเรียบร้อย อืม เรียบร้อยเรียบร้อย น่าจะเรียบร้อยนะ งานโอ้ยถือ ได้ดอก มันหันหัวให้ อือหือ ของซะละ เรียบร้อยโอ้ยของอย่างเนาะ ของเสียกยังเขาล่ะ ของเสียกเบ็ดโอ้ยเอาได้อยู่ครับ ตัวใหญ่อยู่แดงจึงครึ่งเลย นี่ แดงเลยครับนี่ ตัวนึง คือว่า โอ้ขาโอ้ถือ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  นึกว่าขามนึกว่าขาม โอ้ย ดิ้นอย่างแรงเลย โอ้ยตัวใหญ่ครับตัวน้อย โอ้ตัวน้อย เห็นว่าชัดครับวันนี้มันลมแห้ง ลมมันแรงลมมันแรง มองปลายากมาก ถึงนี่น้อยตัวนี้โอ้ใครใครใคร เกือบว่าถือ เส้นเข้าไปถุงกันนี้ เข้าถุงไป เรียบร้อย ลักษณะอย่างเรียบร้อยครับ แต้มที่ห้า หลุดจ้ะล่ะ หมดหลุดหมดหลุด ลูกดอกนี่ลูกดอกนะ ลูกดอกมันยัง ไงกว่า เรียนกลับมาแล้วโอ้ยปลากันเลย โอ้ยไกลพอครับไปหรอ ขึ้นใกล้พอ ถือบ่ครับ ถือครับถือถือถือ ถือถือถือ ถือ โอ้โห ได้บ่เนาะเนาะ นี่ทำไมครับ ปลาดินเป้า โอ้ยหลุดหลุด มาดูมาดู มาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยอยากลงไม้สิแตกครับ ตัวว่าไงครับ โอ้กลางหัวลูก นี่สิ ป่านิ่งไงครับ ที่ถือว่า ตัวไงครับอุ้ยบ่ถือ อู้ ข้าม เอาปลามาใส่ แข็งกันครับ ใน ห้า อ้าวหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแต้มแล้วครับ เจ็ดแต้มแล้ว แขนพูน มันหมดแดงครับมันจับมันนี่บ่ได้หมดหลายคน ไม่หมุน ไม่หมองนาง ปล่อยไปก่อนครับมือหลังมือหมดก่อนเออเออเออฝนเต็มมือ เห็นบ่โอ้ไปแล้วครับ ปลาปลาหมอไทยตัวนี้ ปลาหมอไทย ตัวนี้ไง ตัวนี้ไง หมดเฮ้ยปลานิลตัวครับ เฮียอยู่เฮียอยู่ นี่ไง ของอะไรเหรอ <laughs> เกือบบ่เถือก เป็นยังบ่แม่นแล้ววันนี้วะ ลูกดอก ยังยาวหมดครับ นี่ เอาเก็บไว้ก่อน ขาดไว้ก่อน ห่างเลยข้าจะเปิดกล่องปลานี้มาหรอ มีมาแล้วครับ เปิดกล่องบ่ได้ อย่าถึกไหมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวออกจากไม้ก่อน ถือว่าโอ้ถือถือถือโอ้เล็กเขาท่อ แล่นเขาท่อครับ โอ้ยหลุด เฮ้ย หลุดหลุด อ่า ตัวน้อยครับ อืมตัวน้อย ตัวนี้ นั่นไง ขยับ ขยับขยับขยับบ่เห็นตัวครับ มันก็ ปลาสามตัว ตัวยังไงวะเดี๋ยวกันครับ ต้องเลือกตัวนี้สุด ตัวยังไงวะ โอ้ยเมียนบ่เนาะถือตัวใหญ่บ่เนาะถือตัวใหญ่อยู่ เอาถือสองตัวติ เอาขึ้นมา สองตัวครับ ไปเดียวสองตัว <laughs> สองตัวครับสองตัว ที่เดียวสองตัว แพ็คคู่ครับแพ็คคู่ สองตัวเลยครับ น้ำลึกน้ำลึกน้ำลึก ที่ถือบ่ครับน้ำลึกๆอ๋อ ปลาข้อหน่อยครับ เอาถึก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  โอ้ยถือครับกลางกับบานเลย ถือ ถือถือถือตัวนี้ถือ อีกตัวนึงบ่ทันได้ยิงครับ ตัวนี้มันได้ปนแล้วครับ ปนเอาละ ตัวนี้ยิงบ่ถือ ถือตัวน้อย ถือว่าถือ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  ถือครับถือถือ ปลาแตกสวดเลย ตัวเดียวกัน ถือใส่หลุด อย่าหลุดได้อย่าหลุดได้ ได้ยากนี่ อืมตัวเอาอ้วนตับอยู่ครับ อุ้ยอ้วนแท้ ที่พอ โอ้โห ทึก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  แรกถึงเลยครับ แน่นอน เอาถือกถือกถือก หลายตัวขึ้น วางปืนก่อนครับวางปืนก่อน อืมน้องก็สิได้เลยครับ นี่ ดูครับดูนะครับนี่ ถือว่า โอ้สายอยู่เลยครับ โอ้ถือเลย ถือว่า เอาถือก <laughs> เนื้อว่าถือก ว่าติงเลยครับ เออ โอ้สวยครับสวยสวยสวย สองตัวแล้วครับแป๊บเดียว ก่อนกลับก็แวะเที่ยวสะพานหน่อยครับ ดูสะพาน ตากสินครับก่อนกลับแวะมาหาเพื่อนตกปลาอยู่ครับ สะพานสวยงามมากนะครับ มาชมได้ที่ อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีครับ ก่อนกลับก็แวะมา แค่นี้นะครับเจอกันที่บ้านเลย นี่ครับมาตกปลา มาเที่ยว โอ้มีหอดฟาร์ม โอ้ยวิน ขนาดมองลงไปยังวินแล้วอ่ะ ครับฟาร์มเลี้ยงหอย ได้ไหมต้น น้ำน้ำเสียละ ขุ่นเนาะ เป็นยังไง <laughs> ฮอดบ้านแล้วฮอดบ้านแล้วครับวันนี้ก็สิเบิ้งทีละอีกโต เอาให้หมูปนไปตัวหนึ่ง แต่ของเอามากินสนิทกับพ่อแล้วครับกินมาเหมือนดอก <laughs> โอ้ยคืออยู่ครับคืออยู่ โอเคครับโอเค